เอา ว่าไง มีอะไรถามก็ถามมา อะไร ดังๆ อะไรนะ น้ำท่วมทำไงเหรอ ก็เลี้ยงปลาไง เออ น้ำท่วมก็เลี้ยงปลาไง ประหยัดน้ำ เออ เข้าใจไหม น้ำท่วมมาเลี้ยงปลา ใครมีที่ไร่ที่นาเยอะก็ให้เขาเช่าบ้าง เออ เข้าใจเปล่า ใครว่าไงไม่รู้ ผมเป็นผมอย่างนี้ เข้าใจเปล่า ใครเป็นไงผมไม่รู้ ผมเป็นผมอย่างเงี้ย เออ เข้าใจเปล่า เออ แล้วถามอะไร ถามอะไรอีก เออ คิดบ้างสิ ง่ายๆ แค่นี้ น้ำท่วมก็เลี้ยงปลา เออ คิดไม่ได้เหรอ น้ำท่วมให้เลี้ยงปลาไง ง่ายๆ เออ คิดได้ไหม ใครเป็นไงก็แล้วแต่ ผมเป็นกับผมอย่างนี้ เข้าใจตรงกันนะ